เพื่อนบ้านที่น่ารัก ได้แอปเปิลมาด้วย ก็เป็นหนุ่มวัยเกษียณ ตัวคนเดียวคนแก่ เอาไหม ใครจะเอาไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ มานั่งมุมตรงนี้ให้เห็นบรรยากาศต้นตะไคร้ อยากจะนำเสนอค่ะ อันนี้ก็ปีนี้ปลูกได้สวยมากๆเลย วันนี้ก็มาทำงานในสวนแล้วก็เก็บ เอ่อ มะเขือที่เราเพาะพันธุ์เองเนาะ อันนี้ก็เป็นมะเขือค็อกเทล แล้วก็มะเขือพันธุ์เนื้อด้วยนะ อันนี้รีบมาเก็บแล้วก็ถอนต้นที่มันเรียกว่ามันไม่มีลูกแล้วเราก็มาถอนแล้วก็ทำความสะอาดเนาะ วันนี้ก็มีหัวข้อนะคุณ จากเพื่อนบ้านที่เป็นศัตรูกันกลายเป็นมิตรนะ เมื่อไม่กี่ปีนี้เราก็กลายเป็นมิตรกัน แล้วก็เขาได้รับ เอ่อ การสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักของเขานะ อันนี้ก็เรียกว่าจะวนๆอยู่กับ เอ่อ ผู้ชายวัยเกษียณเนาะ คนแก่วัยเกษียณ ฝรั่งวัยเกษียณนะ เขาก็จะอยู่ เอ่อ รั้วติดหน้าบ้านของเราเนาะ เอาทำไมถึงพูดว่าจากศัตรูกลายเป็นมิตร อย่างที่บอกเนาะ สามีเราก็มีสวน สวนน้อยๆหอยสังแล้วก็อเมซอน เขาก็ไม่ค่อยมามีอารมณ์จะมาทำสวนหรอก แต่เขาก็ไม่ได้บอกให้เรามาทำหรอก เพราะฉะนั้นคนที่นี่นะ คือถ้าเป็นบริเวณบ้านของเราแล้วมีต้นอย่างต้นบรอมแบร์แอนด์แบล็คเบอร์รี่ของเราเนี่ย ที่วันนี้เราตัดเนี่ย ด้านนู้นเรียบเลยเนี่ย ถ้ามันเลื้อยไปบ้านคนอื่นเขาเนี่ย เขาก็จะโมโหแล้วคุณลุงเนี่ย แกก็จะเป็นคนที่สะอาด แกจะเป็นคนที่แบบถางหญ้าตลอด เรียกว่าอะไรที่แบบรกๆแกก็จะขยัน เราถึงบอกว่าคนแก่ที่เนี่ย เขาขยัน แล้วคนแก่จริงๆเขาจะเนียบมากๆเลย แล้วก็จะเป็นคนที่ละเอียดนะ อาจจะขี้เหนียวด้วย อันนั้นเราไม่รู้นะ รู้แต่ว่าเป็นเพื่อนบ้านเขาไม่ชอบขี้หน้า แฟนของเราตอนแรกเนาะ ต้นไม้ตรงสวนหลังบ้านของเรามันก็จะยื่นกิ่งไปที่บ้านของเขา สังกะสีที่บ้านคุณลุงก็เลี้ยงเต่า เต่าหนึ่งตัว เต่าก็อยู่กันมาตั้งแต่ตอนแรก เจ็ด แปดปี สิบปีนะ เมื่อล่าสุดเนี่ยเราก็เห็นแก เราสังเกตเนี่ยปกติจะเห็นคุณยาย คุณลุงกับคุณยายมานั่งถอนต้นไม้ข้างๆสวนของเราแล้วเราก็มานั่งทำปลูกผักตรงนี้เนาะ เราก็เห็นประจำนะ เราก็ทักทายแกนะคะ จนเราบอกว่าถ้าเกิดต้นไม้บ้านฉันเนี่ย เราก็ไปคุยกับแก เพราะแกไม่คุยกับสามีเรา หนุ่มโสดให้ระวัง กูไม่ยอมใคร บ้าบอ นะคะ เราก็ไปคุยกับแกแล้วเราบอกว่าเราน่ะจะตัดกิ่งไม้กิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จนจากคนที่เป็นศัตรูพอเห็นแกปุ๊บเราก็ทัก ไปซื้อของเราก็ทัก เนาะ ลูกชายตอนเล็กๆก็ไปเล่นเต่า เพราะคุณลุงเขาจะมีบ้านเต่า เต่าหนึ่งตัว เลี้ยงเอาไว้ แกเลี้ยงมาตั้ง ตั้งหลายปีแล้วล่ะ จน จนกระทั่งเราก็สังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นเอาเต่าออกมาเดินให้กิน ผักให้กินอะไรที่แกปลูกเนาะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ มีมะเขือเทศ แกก็จะปลูกตรงเนี้ย มี มี เอ่อ ผักต่างๆที่แกปลูก พวกสลัดอะไรเงี้ย คุณยายก็ ก็จะมาเก็บบ้าง บางทีก็คุณลุง เราก็ไม่เจอแกมา หลายเดือนแล้วแหละ สำหรับปีนี้เนาะ พอไปเจอคุณลุงก็แกก็มาพูดแบบ เธอรู้ไหมว่าปีเนี้ย ฉันสูญเสียไปเมียของฉัน ก็ตายช่วงเดือน เอ่อ กุมภาแล้วก็พี่สาวแกด้วยก็เสีย ปีเนี้ยคือเสียสองคนที่ ที่แกเศร้า แล้วแกก็บอกตอนนี้นะ ฉันก็เหลือ เหลือตัวคนเดียว ก็เป็นหนุ่มวัยเกษียณ ตัวคนเดียวคนแก่ เอาไหม ใครจะเอาไหม ขยันมากจะบอกให้ ขยันมาก เนาะ แต่เราก็คิดว่าคงจะแก่เกิน จะเยียวยาเป็น เราก็คงไม่เอาหรอก แกก็คงไม่เอา แกคงจะรักเมียแก แต่เราก็ไม่รู้เนาะ นะคะ แล้วทีนี้เราก็ถามว่า อ้าว แล้วเต่าคุณลุงจะเลี้ยงยังไง เพราะว่า แกคงจะไม่มีอารมณ์ที่จะมาเลี้ยงอะไรแล้วเนาะ เพราะว่าแกก็อยู่ตัวคนเดียว เราก็เข้าใจ แล้วแกก็บอกเต่าก็เอาไปให้ที่ เอ่อ น่าจะเป็น เอ่อ สวนสัตว์ ก็เอาไปไว้ที่นู่น เพราะว่า ฉันก็คงเลี้ยงไม่ได้หรอก เพราะฉันไม่เหลือใครแล้ว อันนี้น่าสงสารนะ ชีวิตวัยเกษียณของ หนุ่มที่นี่เนาะ แต่ถ้าเขาได้ผู้หญิงที่มาดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ย เราว่าก็ดี แต่ถ้าได้ผู้หญิงที่ไม่ดีมาหลอกเขาเนี่ย การที่เขาสูญเสียแล้วก็ถ้าเจอผู้หญิงไม่ดีด้วย มันก็มีหลายกรณีว่า สามีฝรั่งแก่ อาจโดนผู้หญิงไทยหลอกก็มี หลอกให้รักแล้วก็ อยากได้แต่เงินแกไม่ดูแลอะไรก็มี แล้วก็ฝรั่งที่เป็นคนแก่แล้วก็เจ้าเล่ห์ เรียกว่า ไม่รับผิดชอบก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกว่าถ้าคุณมาอยู่ ในสถานที่จริงแบบเนี้ย อย่างเราสัมผัสเนี่ย ผู้ชาย อ่า วัยเกษียณเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราสัมผัสนะ เราว่าดีเราชอบ เขาจะขยัน เขาจะเนียบมาก นะ แต่ว่าเราก็คงจะ อ่า หรือว่าอะไรนะ ก็ ก็คงไม่เอาอะ แต่เราชอบผู้ชายที่สูงอายุ เราคิดว่าเรา เราคิดว่าเขาแบบอบอุ่นนะ สำหรับตัวเรานะ แต่ว่าเราถ้าแก่มากเราก็ไม่ไหวนะ เราอยากจะสร้างครอบครัวเนาะ เราก็เลยเลือก ที่ดีที่สุดเนาะ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะ เพราะทุกคนก็มีดีมีเลว ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือคนหนุ่ม หรือคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วบางคนก็ดี แต่เราจะบอกว่าคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้ว ชอบพูดเรื่องเมียเก่าว่าเมียฉันไม่ดีอย่างงู้นอย่างเงี้ย คิวต่อไปก็จะเป็นเรา อย่าไปไว้ใจมัน พูดได้แค่นี้แหละ พูดอะไรเยอะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจากการที่เป็นศัตรูกันก็กลายมาเป็นมิตรกัน แล้วก็พบแกสูญเสียแบบนี้เราก็เศร้าใจไปด้วยเลยเนาะ กินมะเขือเทศ เพราะฉะนั้นเราถึงคิดว่าบางคน เขาเป็นคนที่สูงอายุแล้ว แต่ว่าอาจจะมีลูกทรงลูกสาวเขา เขาอาจจะถามพ่อนะว่าอยากอยากได้คนมาดูแลไหม อยากได้เมียไหม บางคนเขาก็ถึงกับหาเมียให้พ่อเขานะ คือมันประหยัดหลายอย่าง เขาก็คิดว่าพ่อเขาจะมีคนมาดูแล มาปรนนิบัตินะคะ แล้วอาจจะเสนอเงินดงเงินเดือนให้ เพราะบางคนเขาก็คงไม่มีเรื่องอย่างว่าแล้วล่ะ แต่เขาอยากให้มาดูแลพ่อเขา แต่คิดว่าจะได้สมบัติไหม คงจะยาก บอกเลย ใครที่จะคิดแบบนั้นนะเราว่าเปลี่ยนใจเถอะ หาคนที่อายุใกล้ๆกันเถอะนะ คุณลุง <laughs> คุณลุงหลังบ้าน ก็มา เดี๋ยวไปทักทายแกก่อน ฮัลโหล
Hallo.
เป็น alles gut?
Ja, ich probiere es wieder mal. Ich war im Krankenhaus.
Schau die Wer? Krankenhaus?
Ja, ich war im Krankenhaus. So.
Schneider unten, ne?
Auch nicht, du kriegst sie nicht raus.
Ah, aber
Das ist, kommt immer wieder.
ich, ich gucke, welche wo ich bisschen näher bekomme zu viel.
Abschneide, abschneide, so hoch.
Viel Arbeit, genau. Ich, ich, ich jetzt ich suchen, wo ich schneide.
Ich habe auch nichts gemacht, sieht man sieht es doch.
Ne, nicht machen, ich mag, wenn ich mag, ich alles machen.
Mach
คุณลุง เพื่อนบ้านที่น่ารัก ได้แอปเปิลมาด้วย แอปเปิล คุณลุงให้แอปเปิลมา คุณลุงให้เอ่อแตงกวามาด้วย
Ja,
อันนี้นะ ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมากๆ ใครมาใช้ชีวิตที่นี่เนาะ เราถึงบอกว่าสภาพแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย คุณลุงก็แก่มากแล้ว อันนี้ก็หนุ่มวัยเกษียณ ด้านนี้ก็เหลือแค่คนเดียวละนี่ก็ตายาย ตรงนี้ก็เรียกว่าแก่มากแล้วก็เมียแกก็ไม่ค่อยสบายเนาะ อย่างที่บอกเนาะ วัยเกษียณก็อยากจะมีคู่ชีวิตนะคะ อันนี้เราก็ถึงให้เรานึก นึกถึงใจเขาใจเราเนาะ ทำทุกวันให้มีความสุขให้มากที่สุดเนาะ ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเนาะ สำหรับคลิปนี้เรียกว่าให้ดูบรรยากาศสดๆเพื่อนบ้านของเราเนาะ ว่าแต่ละคนเขามีเอ่อนิสัยยังไงเนาะ อันนี้ก็เรียกว่าเพื่อนบ้านดีเราก็จะมีชีวิตที่ดีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ได้ผลไม้เต็มถาดเลยค่ะ ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.